ส่วนข้า คือ Coin News Moon
Charles Hokinson อิมูโกและ Cardano หมายมั่นปั้นมือว่าใน part แรกนี้นะครับ จะมีการลงทุนถึง หก ล้านดอลลาร์ เรื่องเกี่ยวกับสตาร์ทอัพในแอฟริกา วันนี้เป็นข้อความจาก Youtube เราจะมาอัปเดตในคลิปนี้ด้วยกัน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin News Moon เนื่องจากวันนี้ทาง Charles Hokinson ก็ได้ทัวร์แอฟริกานะครับ และระดมทุนถึง หก ล้านดอลลาร์ เพื่อจะพัฒนาสตาร์ทอัพและระบบของ Cardano ในแอฟริกา วันนี้ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่าจะเป็นการอัปเดตนะครับ ข่าวข่าวว่าทาง Charles Hokinson เนี่ยไปถึงไหนแล้วบ้าง โปรเจกต์นี้ไปถึงไหนแล้วบ้างด้วย ฉะนั้นข้อมูลนะครับตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบหก ตุลานะครับ สิบหก ตุลาเป็นข้อมูลที่สำคัญ Charles Hokinson ได้โพสต์ภาพบางส่วนจากแอฟริกานะครับในแคปทาวน์ซึ่งหมายความว่าเขาได้ทัวร์ในแอฟริกาแล้วว่า Cardano จะดำเนินนะครับธุรกิจหรือว่า ระบบเครือข่ายในประเทศแอฟริกานะครับ ฉะนั้นวันที่ สิบหก นะครับเขาก็ได้เริ่มทัวร์แล้วนะครับในใน ในแอฟริกานะครับ และเมื่อวันที่ สิบ ตุลา Charles Hokinson ก็ได้ไปฟาร์มปศุสัตว์ใน ไวโอมิงนะครับ และทวิตว่าเขาพร้อมที่จะทัวร์ Cardano ที่จะไปแอฟริกาถึงอียิปต์ในช่วงเช้าวันศุกร์ที่ สิบห้า ตุลาคม เขาบินไปแคปทาวน์นะครับ เพื่อร่วมในงานการพูดคุยรอบกองไฟของงานซีตินะครับ ถ้าเกิดสะกดผิดขอประทานอภัยนะครับ มันเป็นตัวย่อมาจาก Cape Innovation นะครับ and Tech Initiative นะครับ น่าจะประมาณนั้น ซึ่งเป็นงานสุรพจน์ของ Charles Hokinson เขาได้เชื่อว่าแอฟริกาจะเป็นบทบาทสำคัญที่จะพัฒนาบล็อกเชนระดับโลกนั่นเอง เนื่องจากสถานการณ์ในตอนนี้นะครับ เขาก็ พยายามที่จะไปหนึ่งประเทศแรกๆ เพื่อจะใช้ผลิตภัณฑ์บล็อกเชนในการเริ่มธุรกิจ เริ่มเศรษฐกิจนะครับ และด้านอื่นๆในการสนทนาในงานประชุมของเขานะครับ เราก็สามารถหาดูไลฟ์จาก Twitter ได้เลย ฉะนั้นวันนี้ผมอัปเดตประมาณนี้นะครับว่าทาง ไอ โอ เอช เค นะครับ แล้วก็ Emurgo เนี่ยก็ระดมถึง หก ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ที่จะพัฒนาโดยเฉพาะโรงเรียน โรงพยาบาลนะครับ ตามจุดต่างๆ เพื่อจะให้สามารถมีสตาร์ทอัพและเข้าไปพัฒนานะครับในประเทศแอฟริกาได้บางส่วนตามที่สามารถทำได้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญที่เราจะมาอัปเดตในวันนี้นะครับ ฉะนั้น Charles Hokinson และ Cardano นะครับก็จะเติบโตไปด้วยกัน ใครลงทุนใน Cardano ก็ยินดีด้วยนะครับ เพราะว่า ก็จะมีข่าวอัปเดตด้วยกันเสมอนะว่า ตอนนี้ข่าวข่าวของ ADA เนี่ยหรือ Cardano เป็นยังไงบ้าง มีแนวโน้มยังไงบ้าง เราจะเห็นในอนาคตนะครับ ที่จะมีแนวโน้มอย่างมากเลย ฉะนั้นอันนี้เป็นข่าวไม่ใช่เปรียบเทียบราคานะครับ แต่ดูความคืบหน้าของ Cardano นะครับ ว่ามีแนวโน้มเป็นอะไรบ้าง ฉะนั้น Charles Hokinson อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ โพสต์นะในระยะนี้สักสักระยะหนึ่งนะครับใน Twitter เรื่องเกี่ยวกับ การทำพอดแคสต์อะไรพวกนี้อาจจะยังไม่มีนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของความคืบหน้ามากกว่าสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาอัปเดตแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เรามี สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นั้นวันนี้นะครับเราขอบคุณทุกท่านมาก ก็สามารถเข้าไปในกลุ่มนี้ได้เลย พูดคุยกับเพื่อนๆด้วยกันเพื่อพัฒนาพอร์ตการลงทุนของท่าน โอเคนะครับ เราก็มีกลุ่มเฉพาะของ ADA และ Cardano เลย ลองเข้าไปทักทายพูดคุยด้วยกัน แล้วเราจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ลองทักไปที่เพจละกันนะครับสำหรับวันนี้เราหวังว่า Cardano ADA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin News Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ